งาม
สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้นะครับผมอยู่กับยายเพ่นนะครับยายเพ่นบ้านสะอางนะครับบ้านสะอาง ตำบลยังก่อนยายเพ่น
ตำบลห้วยเหนือ
ห้วยเหนืออำเภอคูขันนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับอ่าทั้งกลุ่มนะครับเพิ่นจะเฮ็ดไอ้หลักๆเลยจะเป็นแบบคูน้อยนะครับคูน้อยที่เป็นตังหูนะครับนี่ฮะ
คุขัน
อ่าแต่ว่ามื้อนี้ยายเพ่นโทรไปหานะครับเพิ่นบอกว่าคูกีซี่เสร็จแล้วเนื่องจากมีคนสั่งคูกีซี่นะครับนี่นี่นี่ พี่น้องอาจจะคุ้นเคยอยู่ในในคลิปหรือว่าในคอนเทนต์ที่ผมลงไปนะครับแล้วที่นี่ช่วงนึงมันขาดไปนะครับผมกับการรับออเดอร์เพราะว่ายายเพ่น อ่าใช้เวลาในการเฮ็ดคูกีซี่นี่ค่อนข้างโดน
โดนโดนไหลต้องละเอียด
อ่าประมาณเดือนหนึ่งเนาะยายเนาะ
นะเดือนหนึ่งให้มันแห้งพอใส่เลย
เดือนหนึ่ง เออแล้วในการเก็บก็ต้องแบบเอามาเอามาคู่กันจังซี่มันจังสิบ่บ่ขูดนะครับ
ต้อง เออต้อง อ่ามันจะ มาขูดกัน
ครับคูกีซี่นี่มีมีมาโดนแล้วแล้วที่นี่คนนี่เฮ็ดหน่อยแม่นบ่ครับยาย
เฮ็ดหน่อยเฮ็ดหน่อย
เป็นหยังคือเฮ็ดต่อ
โอ้ยก็คือเห็นสมัยเก่าตะกี้เนาะ
เออ
บัดนี้มันคนเก่าๆก็มาถามหาบ่มีแบบคิซี่บ่แบบคิซี่ก็ลองเฮ็ดมันไปมีตลาดก็เลยเฮ็ดเดี๋ยวนี้หลายหลายครับ
เออ ครับเพราะว่าเพราะว่าเฮาเฮ็ดแบบนี้อยู่แล้วเฮ็ดเฮ็ดกับตาทรงคุอยู่แล้วนะครับ
อ่า เฮ็ดอ่าส่งคุอยู่แล้ว
เหลือแค่เอากีซี่มา
แม่นเอาสิมาป้าย
มามาเคลือบมา มาป้ายมาอุดมาฉาบนะครับเนาะ
อ่า
อ่าก็เลยได้จังหวะ มาสั่งคูกีซี่ให้พี่น้องนะครับมื้อนี้ได้ไปสิบใบนะครับสิบใบถ้าพี่น้องอยากได้นะครับ inbox หรือว่าอ่าอินอ่าคอมเมนต์เข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะจองไว้ให้นะครับสิบ สิบใบนะครับพี่น้องสามารถที่จะคอมเมนต์หรือว่า inbox เข้ามาได้เลยนะครับเป็นคูกีซี่ที่แบบเดี๋ยวให้เบิ่งรูปรูปพันก่อนนะครับอันนี้คือก้นนะครับอันนี้คือด้านล่างนะครับ แล้วก็ด้านคานี่ก็เดี๋ยวให้เบิ่งรอบๆเลยนะครับเนี่ยรอบๆเลยนะครับ เป็นแบบนี้ ง่วงนี่สิเป็นหรือว่าหูนี่สิเป็นอย่างครับ
ข้างในนี่อาจารย์เอาตัวนั้นมาเบิ่งข้างในนี่
โอ้ครับ
เป็นต้นต้นเสียวอืมข้างในนี่เออต้นเสียว
อ่าต้นเสียวเนาะเป็นต้นเสียวเดี๋ยวให้เบิ่งเนาะ
เออข้างในเบิ่งข้างในนำ
นี่
ใส่น้ำได้
นะครับ
ใส่น้ำได้ใส่น้ำบงหัว
นี่หลวงพ่อเพิ่นมาจากจังหวัดอื่นนะครับเพิ่นซื้อไปใส่พิพิธภัณฑ์นะครับ
เออ บอกเขาซื้อไปแจกโยม
อ๋อ
โยมมาเฮ็ดบุญก็เขา
ครับ
กองหนึ่งห้าหมื่นก็สิจะได้คู่หน่อยอันหนึง
เพราะว่าหาแบบนี้บ่ได้อีกแล้ว
บ่ได้บ่มี
อืมเนี่ยทรงสวยๆครับทรงทรงโบราณเลยนะฮะใส่น้ำกินได้
ใส่น้ำกินได้
อ่าหรือว่าไปเป็นแบบกิมมิคเป็นของแบบเป็นลูกเล่นนะครับในร้านอาหารหรือว่าในร้านในโรงแรมก็ได้นะครับเพราะว่าแบบนี้หายากแล้วนะครับถ้าบ่เก็บหรือว่าถ้าบ่รักษาไว้นะครับถ้าบ่สืบสานไว้นี่คือดับแนวแล้ว
ดับดับแนวดับแนวศูนย์พันแล้ว ศูนย์พันแล้ว
เออที่นี่กับมี step ก็คือว่ามีแบบน้อยๆนะครับเนาะน้อยๆแล้วก็ใหญ่ขึ้นมาเนี่ยก็คือที่ยายเพ่นถืออยู่เนี่ยที่ผมถืออยู่เนี่ยครับเนี่ยเนี่ยแบบนี้ก็มีนะครับแบบนี้ซื้อซื้อไปใส่หยังส่วนมากไปใส่หยังยาย
ตุ้มหูน้อยๆแนวน้อยจังสี่นี่
เออ น้อยแห้งเนาะ
น้อยแห้ง
ผมเรียกได้ว่ามีอยู่
น้อยแห้งจริง
มีมีบ่กี่หม้องนะครับที่เพิ่นเฮ็ดต่างหูได้
หนึ่งเดียวหนึ่งเดียวในโลกนั่นแหละน้อยๆจังสี่
น้อยๆ
ท่านเอาไปก็เอาไปตะกี้
อันนี้ถือว่าใหญ่เด้ ใหญ่แต่ว่าไอ้เวลามาใส่ใส่หูเนี่ยมันจะโดดเด่น
อืมอืม อืม มันจะน้อยอืม
แต่ว่าถ้าพูดได้แบบบ่บ่มักโดดเด่นก็จะประมาณนี้แต่ว่างามนะครับงามนะครับจะมีหลายรุ่นหลายหลายขนาดเนาะครับเนาะ
ลายขนาดลายสี
เออแต่ว่านี่คือกนารักคือสามารถใส่ใส่เงินบ่ได้
ใส่เงินได้
ใส่ของไปวัด
ไปวัดได้
หรือว่าใส่ของไปเฮ็ดงานก็ได้นะครับเป็นลูกเล่นน่ารักน่ารักเอ่อคนในเมืองเพิ่นก็มักนะครับแบบนี้นะครับ
แมนแมน
แต่ว่าอยากแบบ
มาประทันบุกผา
ย้อนหลังเนาะย้อนหลังไปอีกหลายปีก็คือตัวนี้เลยนะครับคุขี้ซีนะครับใบละห้าร้อยบาทผู้ใดสนใจ
ย้อนยุคไปหลาย
inbox เข้ามาได้ครับ
เป็ดนิ้วจะเป็ดนิ้ว
อ่า กว้างแปดนิ้วหน้ากว้างแปดนิ้วนะครับปากมันกว้างแปดนิ้ว
อ่า นี่
อ่ะโอเคขอบคุณครับที่ติดตามขอบคุณที่ช่วยชมช่วยแชร์สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณจ้า